ตั้งใจเรียนตั้งใจทบทวนนะครับอันนี้เป็นวิชาชีวิตวันที่3แล้วนะที่พ่อครูสอนนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังวันที่ EP 1 EP 2เนี่ยก็ไปฟัง EP 1 EP 2 ในโพสต์ของพ่อครูนะครับพ่อครูก็จะให้ความรู้กับลูกศิษย์นะครับวันนี้เป็น EP 3 เราจะพูดถึงเรื่องของ โครงสร้างที่แท้จริงของความสำเร็จนะครับโครงสร้างที่แท้จริงของความสำเร็จบ้านก็มีโครงสร้างของบ้านรถยนต์ก็มีโครงสร้างของรถยนต์ความสำเร็จก็มีโครงสร้างของความสำเร็จ สิ่งสำคัญของความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่แค่ความตั้งใจอย่างเดียวนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าโครงสร้างของสิ่งนั้นน่ะมันให้ความสำเร็จได้กับเราหรือเปล่า คือโครงสร้างของงานที่เรากำลังทำ มันก็เปรียบเหมือนการสร้างบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ มันสำคัญมากๆที่มันจะต้องแข็งแรงแล้วก็ส่งผลลัพธ์ตามที่เรา ต้องการได้จริงๆคือเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้อง ที่พ่อครูโพสต์ไปนะครับว่าวางเป้าก่อนแล้วค่อยยิงธนู ไม่ใช่ยิงก่อนไม่รู้ว่าเป้าจะไปตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราถึงบอกว่าโครงสร้างของความสำเร็จที่เราจะลงมือทำเนี่ยเราต้องเห็นมันก่อน เราต้องเข้าใจมันก่อนถ้าโครงสร้างไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็ไม่มีทางที่จะเรียกมันว่าความสำเร็จได้เพราะมันไม่มีโครงสร้างมารองรับ นะครับซึ่งเราใช้คำว่า structure ตัวโครงสร้างมันก็คือกรอบหลักแนวทางใหญ่หรือทิศทางของงานหรือภารกิจที่เราจะไปทำส่วนคำว่า texture หมายถึงรายละเอียดของการ ที่จะไปถึงตรงจุดนั้นต้องทำอะไรบ้างอันนี้เป็น texture ก็จะเป็นสิ่งที่มันย่อยลงไปดังนั้นเราต้องเห็นโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็ texture ของงานทั้งหมดก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเราต้องเห็นรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบว่าทำแล้วมันจะไปจบตรงไหนมันจะไปเรียกว่าความสำเร็จได้ตรงไหนอ่ะทีนี้หลักการวิเคราะห์นะครับหลักการวิเคราะห์ก็คือ 1ถ้าเราบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอันนี้คือโครงสร้างของความสำเร็จเรา ข้อที่1เลยเราต้องดูว่า งานนั้นใหญ่พอไหม ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงขนาดแต่หมายถึงคุณค่าของงานที่ทำออกมาเสร็จแล้วมันใหญ่พอที่เราจะดูแลตัวเองครอบคลุมค่าใช้จ่ายมีเพียงพอของผลกำไรให้เราได้ทำบุญมีผลกำไรเพียงพอให้เราได้ใช้ชีวิต ได้แบ่งปันผู้คนหรือเปล่านี่คือขนาดของโครงสร้างของความสำเร็จนั้นๆนะครับ ใหญ่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงขนาดแต่มันหมายถึงความหมายและคุณค่าที่มีต่อผู้คนและสังคม หากงานเล็กเกินไปมันก็จะไม่ส่งผลตอบรับความต้องการของเราของครอบครัว นะครับมันก็แปลว่างานนั้นแทบจะเรียกว่าสร้างคุณค่าให้กับเราได้น้อยมากนั่นเองนะครับ หลักวิเคราะห์ที่2ก็คือ วิเคราะห์ว่าทำไมงานนั้นถึงน่าสนใจ ทุกอย่างมันมีคลื่นของมัน ทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อก่อนมีเทปคัสเซ็ตเด็กวัยรุ่นไม่รู้จัก เมื่อก่อนมีแผ่นซีดีเด็กวัยรุ่นแทบไม่เห็น แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์ เมื่อก่อนจะทำงานอะไรก็ตามพ่อครูพูดอย่างเงี้ยก็จะมีลูกศิษย์บอกเดี๋ยวผมขอก๊อปไฟล์หน่อยแล้วก็ยื่นแฟลชไดรฟ์มาวางเรียงอย่างนี้เต็มหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้ส่งไลน์ให้หน่อย save ลง Google Drive ให้หน่อย อะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าทำไมโครงสร้างของงานที่เราจะทำมันถึงน่าสนใจมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในยุคนี้หรือเปล่า นะครับก็คือมันต้องดึงดูดมันต้องเป็นแฟชั่นหรือมันต้องเป็นกระแส นะครับมันต้องมีคุณค่าในตัวมันที่คนต้องการจริงๆในเครื่องมือที่เราจะทำเราถึงจะสามารถที่จะ เลือกเครื่องมือนั้นแล้วประสบความสำเร็จ นะครับเราต้องหาเหตุผลให้เจอว่าทำไมมันถึงต้องเป็นงานนี้ทำไมถึงต้องเป็นสิ่งนี้ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ในการขับเคลื่อนชีวิตและธุรกิจได้ นะครับ หลักวิเคราะห์ที่3นะครับ อะไรคือภูมิคุ้มกันที่ทำให้งานนั้นยั่งยืนครับ คืองานใดๆก็ตามจะเอาแค่แรงบันดาลใจจะเอาแค่แรงผลักดันเนี่ยมันอยู่ไม่นาน สังเกตไหมเราไปเข้าคอร์สโค้ชนั้นอาจารย์นั้นอาจารย์นี้7 วันเราก็ลืมหมดแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่าพอเราไปทำจริงๆสิ่งนั้นมันตอบโจทย์เราถึงจะอยู่กับมันได้ไปนานๆ ดังนั้นอะไรคือความยั่งยืน ของงานนั้นของโครงสร้างนั้นที่เราจะพิชิตมัน นะครับก็ต้องมีฐานของความรู้ที่มั่นคงฐานที่เราจะ ดำเนินการไปแล้วเนี่ยมันสามารถดูแล support ได้ทั้งระบบ ที่จะทำให้เราอยู่กับมันได้นานๆแล้วก็ต่อยอดไปในระยะยาว สามารถยืนหยัดอยู่ได้แม้ว่าโลกจะผ่านยุคไปขนาดไหนก็ตามอะไรลักษณะแบบนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ว่าโครงสร้างนั้นให้เราได้ไม่งั้นมันจะหายไป เราก็จะหายไปเหมือนโนเกีย นะครับเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีโทรศัพท์ของ เทสลาออกมา ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดของเทสลาโทรศัพท์ที่ใช้สัญญาณจากดาวเทียม และแบตอึด5วันราคาแค่หมื่นต้นๆออกมาเนี่ยมันก็จะทำลายระบบ เดิมทั้งหมดเหมือนกับรถยนต์สันดาปเห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้คนก็มองรถไฟฟ้าถูกกว่า พังก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารถน้ำมันก็พังเหมือนกัน อะไรลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเครื่องมือที่เราเลือกนั้นนะมันจะอยู่ยั่งยืนได้อย่างไร หลักวิเคราะห์ที่4นะครับ เราจะต้องคิดให้ได้ว่าพอเราเลือกเครื่องมือนี้เราเลือกโครงสร้างนี้ผู้คนจะรู้จักสิ่งนี้ได้ยังไง จะรู้ได้ไงว่าเราเปิดร้านที่นี่ จะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังทำอะไร นะครับเนี่ยเหมือนที่พ่อครูเปิดให้จำหน่ายบูชาวัตถุมงคลเหล็กน้ำพีที่ผ่านมนต์พิธี นะครับ ของที่นี่ก็คืออย่างที่บอกว่าทำไมเราถึงมั่นใจว่างานนี้ใช่เพราะว่า เป็นพุทธคุณเหล็กน้ำพีและก็ผ่านมนต์พิธีไม่ใช่ไปหาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปอะไรทั้งหลายนะครับแล้วทีนี้ทำให้คนรู้ได้ยังไงพ่อครูก็มานั่ง สอนให้ความรู้ ดูดวงไลฟ์สดแล้วก็พูดไปด้วยแบบนี้ผู้คนก็มาเห็นอย่างตอนนี้ก็ 5,000 กว่าท่านที่มาเห็น เนี่ยก็คือวิเคราะห์ว่าเราจะทำให้คนรู้จักเครื่องมือของเราได้อย่างไร ดังนั้นเรื่องของการสื่อสารเนี่ย มันถึงเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ต้องบอกหา มุมหาที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆรายละเอียดต่างๆแบ่งปันออกไปสู่คนหมู่มากเพื่อให้เขาได้พบได้เห็นนั่นเองนะครับ บทสรุปเลยบทสรุปเรื่องของโครงสร้างของความสำเร็จก็คือการนำเอาโครงสร้างมาแยกย่อยออกเป็น texture เล็กๆเล็กๆตั้งแต่ต้นจนจบว่าต้องทำยังไงก็คือกระบวนการที่คิด ที่แบบโครงสร้างใหญ่ๆจนถึงรายละเอียดข้างในที่ปฏิบัติได้จริงดังนั้นมันก็จะมีศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งพ่อครูก็สอนทุกวันอยู่นี่ นะครับเราก็มาเรียนรู้กับพ่อครูพ่อครูสอนทุกวันนะครับแล้วก็อัดเป็นคลิปให้เป็น EP ให้อันนี้ก็เป็น EP 3 เรื่องของโครงสร้างของความสำเร็จเราก็ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนรู้เพื่อจะได้พัฒนางานของเรา ดังนั้นถ้าพูดมาถึงตรงนี้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงโครงสร้างของความสำเร็จมันต้องมา ตอบรับดังนั้นความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญถูกไหม มันคือสิ่งที่คาดการไว้แล้ว มันเป็นผลลัพธ์ของการคิดอย่างเป็นระบบมันเป็นผลลัพธ์ของการออกแบบกลยุทธ์ในการขับเคลื่อน และมันเป็นการลงรายละเอียดอย่างมีศิลปะ นี่คือโครงสร้างของความสำเร็จที่พ่อครูเอามาฝากวันนี้ใน EP 3 นะครับ โอเคเป็นไงความรู้ที่พ่อครูให้มาก็ไปฟัง EP 1 EP 2 นะครับที่พ่อครูได้ ถ่ายทอด ไว้นะครับ ในโพสต์นะครับก็เข้าไปฟังกันนะครับ